สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทีม Miss Grand Thailand ค่ะ วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะ
ทำการวันแม่ค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ ใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะคะ ใครมีไอเดียแบบไหนบ้างเอ่ย
ดูจากโต๊ะนะคะก็จะเห็นว่าไอเดียพวกเราเนี่ยบรรเจิดมากเลยค่ะ
ค่ะ อย่าเพิ่งขออนุญาตอันนี้ค่ะน้องของน้องบอลเสร็จแล้วดูสิคะสวย
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
มาก
สวยมาก
หนูเคยเห็นที่เซเว่นนะคะพี่ชลี
ไอ้ ไม่ใช่เซเว่นค่ะโรบินสัน
ไม่สิ เมื่อกี้เห็นนั่งทำเลยนะทำกล่องมาลง
เดี๋ยวนะ
ไม่
กล่องอันนี้ป่ะ
ไม่
ติดกับอันนี้อย่างเดียวใช่ไหมคะ
นี่ค่ะเอารูปแม่ไปติด
จบแล้วค่ะคุณโบ โอ้สวยมาก
เสร็จก่อนคนอื่นเลย
ค่ะ
เรียบร้อยไม่ต้อง
เสร็จแล้ว
สวยมาก เสร็จไปแล้วหนึ่งคนเนาะถ้างั้นอ่ะ
ค่ะ แล้วของน้องโบก็มี card ด้วยนะไหนโชว์ card สิคะโบ
เออ
เป็นไงคะ card อันแสนหนักค่ะ
เริ่มเปียก
เริ่มเปียก
ดูข้างหลังจะทะลุละ
โกยไม่ติดไงเราต้องเทกาวเยอะๆโอเค
อ่าก็แล้วแต่ว่าว่าแต่ละคนนะคะจะมีไอเดียแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยจะมีหน้าตาสวยงามเหมือนหน้าตาพวกเราหรือเปล่าหรือเปล่า
ใช่ ศิลปะหรือศิลปะมาดูกันนะคะ
ไหนคะพี่พลอยพี่พลอยเริ่มทำอะไรคะ
อ๋อขออุบไว้ก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ ได้แค่วงกลมเฉยๆ